วันนี้ มาผ่าหัวเจ้าฮกหลงขาวกันนะครับ นี่ครับฮกหลงขาวใบก็จะเป็นเหมือนหกใบฮกหลงนั่นแหละนะฮะ แต่ว่าสีมันจะเป็นสีขาว นะครับ พันธุ์นี้ก็ได้รับความนิยมพอสมควรเลย นะ เพราะว่ามีน้อยด้วยนะครับตัวนี้ มาแยกหัวกัน อืมนี่ก็รื้อดินออกก่อน ครับดินออกจากกระถางก่อน ดูหัวก่อนนะครับ มีหน่อ สองสามสี่ สี่หน่อ ดูหัวสิ นี่หน่อที่หนึ่งนะครับ หัวอีก หน่อที่สอง หน่อเล็กติด มีหน่อเล็กติดด้วยนะครับ มีหน่อเล็กติดด้วย นี่ นี่อีกหนึ่งหัว นะครับ อืมอีกหนึ่ง เราก็จะทำการ ผ่า นะครับ นี่ครับ ตัดให้เหลือรากหน่อยนะ ผมจะตัดสักบริเวณนี้ นะครับให้มันเหลือรากหน่อย อ่ะเหลือนิดนึง นะครับ ตัวนี้ก็เอาไปแช่ นะครับ แช่น้ำยาเร่งรากไว้ นี่หัวที่หนึ่งนะครับ ตัดรากออก ตัดรากออกไปเลยนะ หัวที่สอง สองก็จะเอาประมาณนี้ เหลือรากอยู่นิดนึง แช่น้ำยาเลี้ยงรากไว้นะครับ หัวนี้ เดี๋ยวแยกต้น หน่อเล็กออกก่อน หน่อนี้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็จะแช่น้ำยาเลี้ยงรากไว้ นี่นะครับ แช่น้ำยาเลี้ยงรากไว้ สัก สองชั่วโมง สองสามชั่วโมงนั่นแหละนะครับ ทีนี้เราก็มาจัดการเรื่องหัวมัน ได้ทั้งหมดสี่หัว นะครับสี่หัว ตัดตัวรากมันออกนะครับ ตัดออกไปเลยนะรากตัดทิ้งไปเลยนะครับ ตัดทิ้งไปเลย เดี๋ยวเขาก็จะงอกออกมาใหม่นะครับ <coughs> เดี๋ยวมันจะงอกใหม่ นะครับไม่ต้องกลัวมันจะไม่งอก ทีนี้เราก็ เราก็ดูตาดูตามัน แล้วก็ตัดเลยนะครับ ผ่าเลย ดูที่ตามันนะฮะ ประมาณนี้แหละนะครับชิ้นเล็กไปเดี๋ยว ต้นเล็ก ตัวนี้มี หลายตาผ่า ก็ไปแช่น้ำยาไว้นะครับ สังเกต สังเกตดูที่ตาของของหัวมันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วยอดมันจะออกตรงนี้แหละ มีตุ่มตาก็ต้องมียอดนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วเราก็ไปแช่ไว้ นะครับ แช่น้ำยาไว้แล้วก็ รอสักประมาณ สองสาม ชั่วโมง นะครับแช่ไว้ สองสาม ชั่วโมงเราก็ ทำการ ใส่กระถางใส่กล่อง นะครับ แล้วแต่เราสะดวก นะครับ ดินที่ใช้เพาะก็ ของผมก็จะมีอยู่สองอย่างนะครับมี พิสมอส นะครับ ที่ใช้ผสม นะครับ แล้วก็มาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นหินภูเขาไฟผสมกับเพอร์ไลท์ นะครับ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวจะเอาเพอร์ไลท์กับหินภูเขาไฟผสมกัน นะครับแล้วก็ทำการอบ นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวรอไปสัก อีกสัก สามชั่วโมงก็กลับมานะครับ มานะครับมาต่อกัน อ่านี่คือ ที่แช่เสร็จแล้วนะครับ แช่น้ำยาเลี้ยงราก ชุบๆให้หมาดๆสักหน่อย อ่าแล้วก็นี่ครับ เพอร์ไลท์นะครับที่จะใช้เพาะ รอบนี้มีแต่เพอร์ไลท์นะครับ เพราะว่า หินภูเขาไฟหมด นะครับ ก็เลยใช้แต่เพอร์ไลท์อย่างเดียว ก็มีอะไรครับจัดเรียงลงเลยนะครับ อันนี้คือ ที่เป็นแผลตราวางไว้ด้านข้างนะฮะ วางลงเลย วางลงไปเลยนะครับ ในใครมีพีชมอสก็ใช้ดินพีชมอส เพาะก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกัน ต้นอื่นผมก็ยังมีใช้พีชมอสนะครับ มีพีชมอสมีหินภูเขาไฟพวกนี้ นะครับ ก็ลองเอาไปทำดู นะครับ อันนี้อัตราการงอกก็ ก็น่าจะอยู่สักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็มีชิ้นที่ไม่งอกก็มีนะฮะ ก็ ยังไม่เคยทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกชิ้นนะ บางชิ้นก็เน่าไปก็มี นะครับ แต่ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ อยู่ในอัตราส่วนที่ ยอมรับได้นะครับ ถือว่าได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ นี่ก็ปิดฝาเปลี่ยนอันเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผม